ครับ สวัสดีครับ เป็นประจำทุกวันนะครับ เวลาประมาณ สิบเอ็ดโมงเช้า ที่จะมาพบกับเราบริษัทหลักทรัพย์ AIRA จำกัดมหาชน นะครับ ที่จะมาทำการวิเคราะห์ภาพรวม นะครับ แล้วก็ วิเคราะห์หุ้นรายตัว นะครับสำหรับคำถามของท่านนักลงทุน นะครับใน แบบเรียลไทม์นะครับท่านนักลงทุนสามารถส่งคำถามเข้ามาได้เลยนะครับ ที่ Facebook Fanpage ของ AIRA เราได้โดยตรงเลยนะครับ จะตอบให้ นะครับ ถึงประมาณ สิบเอ็ดโมงครึ่งนะครับ นะครับ และภาพรวมวันนี้นะครับ เป็นยังไง นะครับ ตลาดเริ่มนิ่งๆแล้วนะครับ เพราะว่า เป็นประจำนะครับ เวลาช่วงเดือนธันวาคมเนี่ยฝรั่งจะทำงานแค่ประมาณ ไม่เกินครึ่งเดือนนะครับ แล้วก็ลาพักร้อนกลับไปฉลองคริสต์มาส ที่เมืองเขานะครับ เพราะฉะนั้นช่วงนี้เนี่ย มันก็โอเคนะครับไอ้คนขายกลับบ้านไปไปเที่ยวนะครับ ตลาดเองก็จะไร้แรง แรงขายกดดันดัชนีนักนะครับ ตลาดเราเองก็อาจจะมี rebound นะครับ แล้วก็ เริ่มกลับมาเล่นหุ้น ตัวหุ้นกันเองอะ local local นะครับ หุ้นขนาดกลางขนาดเล็กก็จะได้รับความสนใจนะครับ แล้วก็ เรามาดูตลาดรวมก่อน นะครับ สงคราม พายุขาย โควิดตัวใหม่ก็เริ่มจะเบาลงแล้วนะครับ นะครับ เราก็เริ่มฟอร์มตัวเป็นรูปไอซ์แลนด์นะครับ ค่อยๆยกตัวสูงขึ้น ครับ การ ค่อยๆยกตัวสูงขึ้นนะครับ ตรงนี้เนี่ย ทำให้เรามีแนวโน้มที่จะเป็น Technical Rebound นะครับ หลังจากที่ ก็มีแท่ง แท่งเขียวสลับกันมานะครับทำให้เราพร้อมจะ rebound ในแง่ short term นะครับ ก็อาจจะมีแนวโน้ม rebound ได้ถึง หนึ่งพันหกร้อยสิบเจ็ด จุดได้นะครับ ส่วนลงเนี่ยคงน่าจะน่าจะหยุดลงแล้วแหละ เพราะว่าหุ้นมันลงมา เกือบร้อยจุดแล้วนะครับ ในช่วงที่ผ่านมานะครับ วันนี้ก็จะมีตัว Volume Alert เลยก็เป็นตัว ที ที บี นะครับก็ยังข่าวเดิมที่เราคุยกันนะครับว่า ผู้ถือหุ้นใหญ่นะครับ ที แคป เขามีเงินเหลือนะครับก็อยากซื้อบนกระดานด้วย นะครับ เรามาดูคำถามกันดีกว่า น้องเมย์ถาม อะไร เจ เอ็ม ที อืม ระวังนะ มันมีดับปักวิญญาณ ไปแล้ววันก่อนนะครับ วอลลุ่มเบลเลอร์เลย แล้วก็ยืนอย่างเงี้ย แล้วถ้าหลุด ห้าสิบเจ็ดบาทจะเป็นสัญญาณขายทันทีนะครับ โอกาสขึ้นก็ ก็เหนื่อยอ่ะ ขึ้นไปแถว หกสิบเอ็ด ก็โดนขาย นะครับ U วันก่อนโดนดับปักวิญญาณแท่งเบลเลอร์เลย เกิดขึ้นบริเวณแนวต้านด้วยนะครับ ก็ ขึ้นมาก็ รอขายนะครับ แนวต้านอยู่ ใกล้ๆสองบาทยี่สิบนะครับ แนวรับอยู่ลึกนะครับ แนวรับบาทเจ็ดสิบสองเลย ครับ ครับ คุณแสงระวี บีกิมกับสตาร์นะครับ ฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะครับ เพราะว่า อาทิตย์หน้าเรา เจอกันวันเดียวคือวันพุธนะครับ วันจันทร์หยุดวันศุกร์หยุด โอ้บีกิมมันหลุดแนวรับอ่ะ ตรงนี้เลยนะครับ แนวรับสุดท้าย นะครับ บริเวณ สามสิบเก้า บาท ถ้ารับไม่อยู่เละเลยนะครับ ถ้ารับอยู่ก็มีสิทธิ์เด้งไป สี่สิบสองบาทห้าสิบ ใหม่ สตาร์ S T A R K มันมาเสียท่าตรงแท่งแดงใหญ่ตรงนี้นะครับ โทษผ่านตรงนี้ก็ถือว่าเป็นแค่ rebound เฉยๆ ไม่ค่อยสวยนะครับ คุณจักรพงศ์ถาม ซี พี เอฟ เออ ว่า มันหลุดนะ Short term เป็นแค่ rebound นะครับ rebound ต้องขายนะครับ ต้องไปเช็คก่อนว่าเกิดอะไรขึ้นสำหรับพื้นฐาน ลงแบบมีเรื่อง rebound นะครับ Rebound ก็แถวยี่สิบห้าก็ ก็แข็งแรงมากนะครับยี่สี่ห้าสิบยี่ห้า แนะนำขายไปก่อนนะครับ ระยะ ปีหน้าอาจจะได้เห็นต่ำกว่ายี่สิบนะครับ แบงค์ใหญ่ สามแบงค์ คุณศักดิ์ชัย ก็ยังไม่เห็น ยังไม่เด่น สักตัวเลยนะครับวันก่อนก็แนะนำให้เล่น rebound แล้วก็จบแล้ว คุณจิราพร เอ็กโอ วันนี้เน็ตช้าอีกแล้ว ไม่มีอะไร ไม่มี อะไร นะครับ เอ็ก โอ Asian อืมอยู่แนวรับใหญ่พอดีเลย ระวังนะครับอย่าหลุดนะครับถ้าหลุด สิบห้าบาทห้าสิบ จะเป็นจุด stop loss ทันที ช่วงนี้คือหุ้นอาหารแปลกๆ คุณน้ำถามสบาย ใช่ปะสบายปะ B U Y โบจบแล้วโดนดับปริญญาเมื่อวานแล้วตามด้วยแท่งแดงวันนี้ นะครับ แนวรับอยู่สิบเอ็ดบาทนู่นเลยนะครับสิบเอ็ด สองบาท คุณพรทิพย์ ถาม ที ยู วันก่อนรู้สึกจะหลุดแล้วเหมือนกัน พยายามสู้อยู่ พยายามสู้แนวรับอยู่นะครับ อืม short term ดูโอเคขึ้น นะ ถ้าผ่าน ยี่สิบ ตรงนี้เลยนะครับ ยี่สิบจุดสอง ก็จะเป็นสัญญาณซื้อนะครับก็อาจจะกลับขึ้นไปใหม่ ยี่สิบจุดสอง ผ่านได้ก็อาจจะไป แถว ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ short term อาร์ เอส ไอ ดูดูสวย ครับ คุณน้อยสวัสดีครับแฟนตัวจริงนึกว่าจะไม่ทักแล้ว คุณพรทิพย์ถามแจ๊ด ก็ sideway นะครับไม่มีอะไรเลย ตัวนี้มันเล่นเรื่องเดียวเรื่องถ้าจะเล่นเรื่องปันผล นะครับแนวต้านก็อยู่ข้างบนสามบาทแปด สามบาทยี่สิบ เอ่อถ้าใครอยากจะไปฟังสัมมนาสดนะครับ ผมจัดเป็นที่ผมไปออกรายการประจำที่มันนี่ Thailand Smart Money นะครับอาทิตย์หน้าจะมีจะไปพูดตอน ประมาณ สิบเอ็ดโมงเช้า นะครับสองวันเลยนะครับวันวันศุกร์กับวันอาทิตย์ นะครับใครว่างวันไหนก็ไปนะครับ ใครอยากเจอ ก็ไปเชิญไปพบได้นะครับบีกินตอบไปแล้วนะครับ โอเคน่าจะตอบครบคำถามแล้ว Thailand Smart Money ก็จะเป็นงาน ใครจะไปซื้อกองทุนเงินฝากก็จะมีเงินฝาก หลัก อัตราพิเศษนะครับสำหรับออมสิน นะครับสูงเป็นพิเศษให้สำหรับงานนี้โดยเฉพาะ ภาพรวมมาสู้กันอยู่นะครับ โอเคไม่มีคำถามแล้วไงเดี๋ยวเจอกันที่วันพุธนะครับครับสวัสดีครับ